สถุลRshop ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits คิงพีชและโลกูน โดยมี rate ราคาตามนี้ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้กับผมอีกแล้วนะฮะ AutoXD นะครับผม วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีวิ่งไวนะเพราะแบบ เจอแม่งทุกคลิปจริงๆอะแบบพี่วิ่งไวยังไงพี่วิ่งไวยังไงเจอแม่งทุกคลิปอะแบบพิมพ์บอกพิมพ์บอกพิมพ์บอกโอ้โหจนแบบถึงตอนเนี้ยขั้นแบบว่า ก๊อปปี้คำพูดมาแล้วอะก๊อปปี้แบบคำที่เขียนมาโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะวิธีการวิ่งเนี่ยอันดับแรก กดบิวมาก่อนนะเอาใหม่นะกดบิว มาที่ movement ครับผม นี่แล้วก็ซื้อนี่ตัวแรกนะ150,000นะแล้วก็วางไว้นะแล้วโดยวิธีวิ่งเนี่ยคือแค่กดไปอ่ะแล้วถ้ากดอีกทีนึงจะเป็นการเดินธรรมดากดอีกทีนึงจะเป็นการวิ่งนะฮะ โอเคก็ตามนั้นแล้ว V2 V3 มันอยู่ที่ไหน โอเคมานี่เลย เวล9เวล25โอเค จะอยู่ที่นี่ครับผมนี่คือ V2 นะครับผม นี่ฮะ ซื้อมามันก็จะมาอยู่ในนี้ฮะมันก็จะมาอยู่ใน inventory ของเราอยู่ใน movement นะฮะก็อยู่นี่ของผมนะ อันนี้คือลบออกไป ราคาอยู่ที่85 ล้านนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าเราไปดูที่ V3 กันดีกว่า V3 เนี่ยอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งครับผม โอเค เชฟ เราโหลดกันโอเค จะอยู่ที่ร้าน Solaris Electronic ครับผม โดยจะต้องใช้เงิน S-Cash ซื้อนะครับผมใครที่อยากรู้ว่า S-Cash หาไงเดี๋ยวเอาเป็นว่ามีคนถามเยอะจริง S-Cash หาไงเอาว่าเดี๋ยวผมขึ้นตัว I ให้ตรงเนี้ย โอเค โดยจะใช้ S-Cash ทั้งหมด 65,000 นะครับผม ก็ตามนั้นนะฮะ โดยเป็น V3 ก็คือเป็นอันที่เร็วที่สุดแล้วแต่อนาคตเนี่ยจะมี V4 หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่เชื่อฮะ V4 ก็ใช้ S-Cash ผมว่าอย่างนั้นอ่ะมันคงไม่มีสกุลเงินอันที่3มาหรอก นะนอกจาก event แบบเนี้ย event Bit event เนี่ย นะฮะ เพราะว่าคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย